ไม่เกิน3เราจะไปดูเรื่องของทองคำนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าโอ้โหในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะราคาทองคำเนี่ยรู้สึกว่ามันลุ้นจนไม่รู้ว่าจะลุ้นยังไงนะคะซึ่งหลายคนก็อยากจะลงทุนในตลาด Gold Future กันพอสมควรแต่สงสัยว่าจะซื้อจะขายที่ไหนยังไงแล้วก็เราสามารถที่จะขั้นตอนแรกนะคะใครสนใจเนี่ยต้องทำยังไงต้องเปิดบัญชีซื้อขายกับโบรกเกอร์ก่อนไหมถ้ามีบัญชีแล้วต้องทำยังไงเดี๋ยววันนี้จะถามให้นะคะเราจะไปคุยกันกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดอยู่ในสายกับเราคุณณัฐฑีจุฑาวรากุลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณศรีวินัย
สวัสดีค่ะตลาดทองคำตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดทองคำผันผวนมากๆใช่ค่ะ
ผันผวนมากเลย ค่ะ
อาทิตย์ ถ้าสังเกตช่วงประมาณ7อาทิตย์ที่ผ่านมา 7-8 อาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ราคาทองคำขึ้นมาแรงมากขึ้น
ใช่
400 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
โอ้
เราก็ขึ้นมาเกือบร่วม 2,000 บาทเลยทีเดียว
ต่อวันนี่เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะภายในไม่ถึง2เดือน
ไม่ถึง2 เดือนใช่ไหมคะ
400 เหรียญ US
โอ้โหเห็นบางวันที่ตามข่าวเขาบอกว่าขึ้นหนึ่งตั้ง 7-8 ครั้งต่อวันก็มี
19 ครั้งนะ
โอ้โห
คะ
ไม่ใช่8 ครั้ง19 ครั้งด้วยเหรอคะ
แรงมากๆจนราคาทองขึ้นไปไฮอยู่ที่บ้านเราก็อยู่ที่ประมาณ 26,900 เลยทีเดียว
โอ้
ถ้าต้นปีถ้าจำกันได้จะอยู่ที่ราคา
ค่ะ
24,050 บาท
อ๋อ
ขึ้นมาถึง 26,900 บาท
ค่ะ
มากๆแต่ทีนี้เนี่ยอาทิตย์ที่แล้วราคาทองก็พอปกตินะคะของมันขึ้นมาเร็วและแรง
ค่ะ
เวลาลงก็ลงแรงด้วย
อืม
อาทิตย์ที่แล้วจะเห็นว่าราคาทองในภายใน2วันลงมาร่วม200เหรียญ
ค่ะ
ดอลลาร์คนก็คราวนี้ก็ตกใจแล้ว
ตื่นเลยค่ะ
ใช่จากตื่นทองซื้อ
ค่ะ
นะคะขึ้นมานิวไฮทุกวันทุกวินาที
อืม
ยังคงซื้ออยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
วันหนึ่งว่าอาทิตย์ที่แล้วราคาลงมา มีวันหนึ่งราคาลงมา ปรับตัวลงมาจากอีกจากเมื่อวานเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มาถึง 1,850 บาท
โอ้
ซึ่งถือว่าเยอะมาก
เยอะมากอันนี้เป็นผลพวงหรือเปล่าคะที่ทำให้เสาร์อาทิตย์เขาบอกว่าไม่มีการซื้อขายกัน
ช่วงนี้เสาร์อาทิตย์คือ เนื่องจากมีความเสี่ยงมากนะคะ
ค่ะ
ในวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยตลาดเมืองนอกปิด
อืม
แบงก์ปิดนะ
ค่ะ
เนื่องจากทองคำในบ้านเราจะต้องมีการนำเข้าและส่งออก
ค่ะ
ค่ะกับตลาดเมืองนอกทีนี้อย่างสังเกตว่าทำไมเวลาเขาพูดถึงราคาทองคำพูดเป็น US ดอลลาร์
ค่ะ
ว่าที่ตลาดเมืองนอกเขาซื้อขายเป็นเหรียญ US ดอลลาร์นะคะเป็นค่าเงินดอลลาร์
อืม
เรานำเข้ามาเมืองไทยก็ต้องมีเงินบาทเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
บาทเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็แปลงเป็นราคาทองบ้านเรา
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนื่องจากแบงก์ก็ปิด
ค่ะ
เมืองนอกก็ปิดนะคะไม่มี exchange ไหนเปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงกับร้านทองที่จะรับซื้อหรือขาย
อ๋อ
มันเลยมีความเสี่ยงตรงนี้แต่ถามว่าตอนนี้เขายังซื้อขายกันไหมก็ยังซื้อ
ซื้ออยู่
นะคะแต่
ค่ะ
ว่าอาจจะ ไม่ได้ซื้อขายในเพราะว่าก่อนหน้านี้วันเสาร์อาทิตย์เขาเปิดได้เพราะว่าปริมาณการซื้อขายจะไม่เยอะ
ค่ะ
นะคะแต่ตอนนี้พอคนมาแห่ซื้อหรือขายมากๆความเสี่ยงก็จะมาตกอยู่กับ ผู้ค้า
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวคงมีการหารือกันต่อไป
ค่ะนะคะอย่างในบ้านเรานี้นะคะแน่นอนบ้านเรามีปัญหาหลายอย่างตอนนี้ที่หนักสุดก็คือเรื่องของน้ำท่วมอย่างนี้นะคะอย่างภาคเหนืออีสานเนี่ยคิดว่ามันจะมีผลกระทบในตลาดทองคำหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ค่ะ คือต้องบอกว่าถ้าเกิดต้องแยกเป็นประเภทนะคะ
ค่ะ
ทองคำแท่งในบ้านเราหรือทองรูปพรรณนะคะที่ซื้อขายกันตามร้านทอง
ค่ะ
ที่คงมีผลกระทบว่า
อ๋อ
จากในจังหวัดที่น้ำท่วมนะคะคนคงไม่ได้เข้ามาซื้อขายทองคำ
ค่ะ อ่าใช่
ค่ะเพราะว่ามีปัญหาอยู่ตอนนี้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Gold Futures คนก็ซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ต
อ๋อนี่สะดวกสบาย
ก็ ได้ปกติ
อืม
ตอนนี้อย่างถ้าเป็นทองคำแท่ง
ค่ะ
บางรายอย่างเราทาง Classic Gold ก็มีทองคำแท่งออนไลน์
ค่ะ
ตั้งแต่ 9:30 นถึงเที่ยงคืนนะคะนักลงทุนก็สามารถซื้อขายทางอินเทอร์เน็ตเองได้ตรงนั้นก็สะดวกคงไม่ได้กระทบ
อืม
พูดถึงว่าร้านทองเลยเนี่ย
ค่ะ
ซื้อขายเป็นทองรูปพรรณหรือทองคำแท่ง
ค่ะ
นะคะตัวทองคำจริงๆตรงนั้นก็คงได้รับผลกระทบไปบ้าง
อืมนะคะทีนี้ใครสนใจอยากจะลงทุนใน Gold Future บ้างเนี่ยนะคะจะซื้อขายขั้นตอนมันยุ่งยากไหมยังไงก่อนเริ่มซื้อขายเนี่ยต้องทำยังไงต้องวางเงินประกันเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องบอกตรงนี้ก็จริงๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นก็คือต้องเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ที่ท่านไว้ใจก่อนนะ
ค่ะ
อย่างทาง Classic Gold Future ก็เป็นตัวแทนเป็นโบรกเกอร์หนึ่งที่ส่งคำสั่งซื้อขายในตลาด TFEX บ้านเรา
ค่ะ
แล้วก็เปิดบัญชีเสร็จแล้วก็วางเงินประกันขั้นต้นต้องบอกว่าเงินประกันขั้นต้นตอนนี้อย่างสมมติจะซื้อทอง50บาท
อ่า
นะคะตอนนี้ต้องวางหลักประกัน
กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
5% ค่ะ
ของมูลค่านั้น
ของมูลค่าของทองคำจะ
อ๋อ
ประมาณตอนนี้ประมาณ
ค่ะ
62,700 บาทนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเริ่มซื้อขายทองหนึ่งสัญญามูลค่า50บาท
ค่ะ
นะคะเพราะว่าตอนนี้ในบ้านเราอย่างถ้าเทียบง่ายๆเอา10บาทก็ได้คำนวณง่ายๆนะคะ
ค่ะ
บาทถ้าเล่น Gold Future วางหลักประกันเบื้องต้น 12,000 กว่าบาทนะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อทองคำแท่งจริงๆ
ค่ะ
20 บาทก็จะตกประมาณ 259,000 แล้ว
อ่าฮะ
นะคะต้องใช้เงินลงทุน 259,000 ถ้าจะมาซื้อทองคำแท่ง10 บาท
ค่ะ
Gold Future ใช้เงินเริ่มต้น 12,000 กว่าบาท
ข้อดีของการลงทุนลักษณะแบบนี้ตลาดทองคำล่วงหน้าเนี่ยมันทำกำไรยังไงหรือว่ายังไงคะคุณณัฐธีอธิบายสักสั้นๆนิดหนึ่ง
Gold Future สามารถทำกำไรได้2ทางนะคะ
ค่ะ
ถ้าเรามองว่าทองคำเป็นขาขึ้น
อืม
มาเปิด position คือมา long position คือการซื้อ
ค่ะ
นะคะซื้อก่อนแล้วพอถ้าราคาทองขึ้นไปจริงๆเราก็ขายทิ้งเราก็จะได้กำไรส่วนต่าง
อ๋อ อ
มองว่าทองคำลงนะคะเราสามารถมาขายล่วงหน้าได้
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ short position มาขายก่อน แล้วเวลาราคาทองถ้าลงไปจริงๆ เราก็มาซื้อกลับปิด position ทิ้งนะคะ
อืม
กำไรส่วนต่างไป
อ๋อ
เป็นทองคำปกติแล้วเนี่ย เราจะต้องซื้อได้อย่างเดียว แล้วก็เก็งในขาขึ้นอย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะ มันก็จะต่างกันตรงนี้
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเงินวางหลักประกันที่น้อยกว่า
ค่ะ
คือถ้าเงินจริงๆ ซื้อทองคำจริงๆ เราใช้เงินลงทุน 100%นะ
ค่ะ
มูลค่า แต่ Gold Future ใช้เงินลงทุน 5%แต่
อืม
ทุนคิดจาก 100% ฉะนั้นต้องบอกนักลงทุนว่าถ้าจะมาลงทุน
ค่ะ
Gold Future ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ
ค่ะ
ความเสี่ยงก็สูงกว่าทองคำเนื่องจากใช้เงินลงทุนที่น้อย
อืม ค่ะ
งานโอกาสกำไรก็เป็นหลายเท่าตัว เพราะว่าวางเงินหลักประกันแค่ 5% แต่โอกาสกำไรคือ 100%
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายอยากจะให้คุณณัฐธี ให้คำแนะนำนิดนึงว่านักลงทุนทองคำเนี่ยต้องลงทุนระมัดระวังแบบไหนยังไงสำหรับคนที่แบบว่า รอดูสถานการณ์อยู่ณขณะนี้ค่ะเชิญค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ราคาทองคำผันผวนมากนะคะ
ค่ะ
วันก็คือขึ้นลงเกิน 40 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถ้าคิดเป็นบ้านเราก็ขึ้นลงหลายร้อยบาทเลยทีเดียว
ค่ะ
ฉะนั้นต้องบอกนักลงทุนว่าถ้าเกิดจะมาลงทุนทองคำในช่วงนี้ต้องติดตามข่าวสารให้ดีนะคะ
อืม
ลงทุนระยะสั้นไปก่อนนะคะ เพราะช่วงนี้ค่อนข้างผันผวน
ค่ะ
อาจจะติดตามบทวิเคราะห์อย่างเข้ามาดูทางเว็บไซต์เราก็ได้ www.classicgoldfutures.co.th ก็
ก็จะมีรายละเอียด
ใช่
ให้ศึกษา
ขอให้ติดตามค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณณัฐธีคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณณัฐธีจุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Futures นะคะใครที่จะลงทุนนะคะให้ดูนิดหนึ่งนะคะว่าเอ๊ะทองคำตอนนี้อยู่ในช่วงแบบไหนยังไงนะคะเพราะว่าคุณ ณัฐธีเองก็ยอมรับว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะผันผวนนะคะใครที่จะลงทุนซื้อขายสัญญา Gold Future นะคะก็ดูนิดหนึ่งนะคะเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ค่ะเพราะว่าอาจจะทำให้เรานั้นเนี่ยเสียใจก็ได้ค่ะมาอีกเรื่องนึงนะคะ